มันเหมือนคนเราศึกษาธรรมะพุทธเจ้า พอไปเอาปรมัตถ์ของพุทธเจ้ามาเอาปรมัตถ์ของสาวกมาติดอยู่อย่างนั้นแหละสภาพธรรมมันเป็นสภาพธรรมมันต้องเป็นสภาพธรรมก็มันเป็นสภาพธรรมใช้ตัวตนที่ไหน เราบอกว่าถ้าไม่ใช่ตัวตนอย่างนี้เราเดินเข้าไปตบปากเลือด คืออุปมาอุปไมยเนี่ยบางคนทำไมต้องตบกันปากเลือด ก็เพื่ออุปแค่อุปมาอุปไมยยังยังยังค้านเลยอย่างเงี้ย เราอุปมาว่าในเมื่อไอ้มันเป็นแค่สภาพธรรมไม่ใช่ตัวใช่ตนใช่ไหมล่ะ มันเป็นเช่นนั้นมันเป็นของมันอย่างนั้น แสดงว่าไม่มีสิ่งใดสสารตัวใดก็ไม่มีใครเป็นอันนี้มันเข้ากับตรรกะนิครนเลยนะ ถ้ามาพูดเงี้ยเราพูดกันโอ้โห พูดจนแต่หัวหัวงอกหัวดำจนหัวงอกจนง่อมเลย ก็พูดวนอยู่อย่างนี้สภาวะจริงเป็นยังไง สลัดหลุดเป็นยังไงมันปล่อยวางจนทั้งพ้นมันเป็นยังไง มันไม่เข้าใจไงแล้วคนก็ชื่นชมยินดีแล้วจำนวนเยอะซะด้วย นี่ก็เรียกว่าหลงในรู้ เลยไม่รู้ว่าตัวเองหลงอยู่ ก็เลยติดกับดักเอาคำของพระเจ้าเอาปรมัตถ์ ที่เขานั่นมาเป็นตรรกะ แล้วก็ตรรกะมันว่างี้แล้วก็ทำจินตนาการว่าเออก็นี่ไงก็มันก็เป็นแค่สภาพธรรมแค่นั้น สุดท้ายก็หนีจากเซนจากเชนไม่ได้ จากเซนก็ไม่ได้ ศาสนาพุทธมันเลิศ ตรงที่เราพ้นจริงๆ ถ้าใครกินใครอิ่มใครรู้ใครเข้าใจก็จะเข้าใจด้วยตัวเองจริงๆ เพราะนั้นดูพุทธพจน์เข้าใจพุทธพจน์อย่าไปมองแง่เดียวจุดเดียวเพื่อจะเอาชนะใครด้วยทิฏฐิมานะของเรา เราเอามาชนะตัวเราเองเราเข้าใจตัวเราเองว่าเรามีทิฏฐิมานะอะไรอยู่ตรงไหน เริ่มจากสัมมาทิฏฐิมันก็ไปไม่พ้นก่อนที่จะเป็นอริยสัจสี่เนี่ยท่านบอกว่า ทางสายกลางอันเราไม่เคยเจอมาก่อน คือทางหนึ่งคือทางตึง อีกทางหนึ่งคือทางหย่อน ภาษาบาลีเขาอย่างนั้นแปลภาษาไทยอย่างนี้ พอเราเห็นทั้งตึงทั้งหย่อนเราจึงจะไม่เห็นลักษณะของทุกข์ และไอ้ทางที่มันไม่ตึงไม่หย่อนก็คือเราเป็นกลางจึงปรากฏสภาพของทุกข์มาเราเห็นว่ามันไม่เที่ยง มันเป็นเข้าไปยึดจะให้มันได้ยึดมั่นถือมั่นมันไม่ได้ มันก็คือสภาพทุกข์นั่นแหละ แล้วสภาพเหล่านี้มันก็คือเป็นอนัตตา ไม่ใช่ตัวตนของเราจริงๆแต่มันมีไอ้ตัวที่หลงก็คือสมุทัยเห็นไหมเนี่ยเป็นอริยสัจสี่แล้ว มันมีไอ้สมุทัยคือตัวที่มันหลงสภาพธรรมที่มันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา แล้วถ้าเราละ ตัวที่มันหลงได้ ไอ้ตัวที่หลงเนี่ยมันไม่วิ่งไปเอาอะไรที่มันเป็นอนัตตามาเป็นตัวเป็นตน มันก็เดินละโดนวางก่อนที่จะเข้าใจก็คือมันไม่เมื่อมันเป็นอนัตตาเข้าไปยึดแล้วมันเป็นทุกข์มันไม่ได้ดังใจ ไม่สบายกายไม่สบายใจไม่ความพัดพรากโสกะปริเทวะว่าโดยอุปทานทั้งห้าคือจะเกิดจากตัวอวิชชาจึงมามีการขันธ์ทั้งห้าเป็นอุปทานขันธ์ทำให้เกิดเป็นตัวทุกข์ พอละได้ปุ๊บเราก็ละจากเริ่มละจากข้างนอกมาก่อน เราละจากข้างนอก ทำภายนอกทำภายในมีคนมาถาม อาจารย์อธิบายทำภายนอกภายในเขาก็หวังให้เราอธิบายแบบตำราเนี่ย แล้วเราบอกทำภายนอกก็ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา ทำภายในก็เป็น ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา ไม่ควรจะยึดมั่นถือมั่น เอวังก็มีด้วยประการฉนี้ถ้ายึดมั่นถือมั่นก็เป็นตัวเป็นตนอะไรแล้วมันมายึดมั่นถือมั่นเห็นไหมล่ะอริยสี่ ก่อนที่จะเป็นมรรคมีองค์แปดพอเรามีเรายกมรรคมีองค์แปดปั๊บ มันต้องมีมรรคองค์แปดเอาละสัมมาทิฏฐิพยัญสัมมาสมาธิสติสมาธิโน่น มันต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้เอาอีกแล้ววิชาการ มันต้องมาเอาไว้ที่เป็นกลางเนี่ยมาเห็นสภาพธรรมตามความเป็นจริงจึงเกิดความเบื่อหน่าย จึงคลายความกำหนัดจึงมารู้ว่าเหตุตัวไหนที่มันมายึดทำให้จะให้เป็นตัวเป็นตน ตั้งแต่เกิดมาครั้งแรกที่มีจิตมา มีเจตสิกมา มันก็ทะยานอยากทำให้เป็นตัวเป็นตน มันอยู่ตรงไหนล่ะ มันมีตัวหรือไงล่ะ ก็ไอ้สภาพรู้นั่นแหละไอ้สภาพรู้ที่มันล็อกเราให้เราว่างอยู่ ที่มันตึงเราอยู่มันไปไม่ได้ไง พอมันจะทิ้งให้บอกสติไม่มี พอมันจะทิ้งตัวทิ้งตน น่ายายอย่างมันก่อน ไลฟ์สด คุยถึงครูจิ๋มครูจิ๋มผู้หญิงนะไม่ใช่ไม่ใช่พี่ชายในนั้นมาฟังตัวเองแล้ว เป็นเป็นพี่สาวของท่านเจเด็ดซึ่งมาอยู่จำพรรษาอยู่ด้วย สอนนักเรียนอยู่หน้าชั้น อยู่ดีๆวูบหายไปโผล่มาเราเป็นใครเรามายืนอะไรที่นี่ เดี๋ยวมันก็ค่อยๆคืนกลับมาอ๋อเราคือครูจิ๋ม เรามาสอนนักเรียนอยู่ มีความทรงจำเราต่างเลยคือถ้ามันเอาตัวตนออกไปมันออกไปหมด ถ้ามันล้างเอาอินทรีย์ไว้เอาอะไรไว้ที่มันเป็นตัวเป็นตนแล้วคิดหรือล้างสติไว้เป็นตัวเป็นตน มันก็เป็นที่ยึดมั่นถือมั่นมันเอาตัวตนออกไม่ได้ เพราะฉะนั้นบางคนเนี่ยว่าพบผู้รู้ทำลายผู้รู้ก็จะทำลายอวิชชามันก็รู้เท่าเรามันจะทำลายตัวมันเองได้หรือ มันก็กิเลสทำเอากิเลสทำลายกิเลสไง มันต้องเห็นทำความเป็นจริงแล้วเกิดความเบื่อหน่ายมีปัญญาเกิดความเบื่อหน่ายจึงคลายความกำหนัด เมื่อคลายความกำหนัดก็หลุดพ้นเมื่อหลุดพ้นก็รู้ว่าหลุดพ้น ไม่ใช่ไปสู้กับมันทำลายมันเห็นดวงอาทิตย์ดวงอาทิตย์เป็นอนัตตา เป็นรูปอย่างหนึ่งไปทำลายดวงอาทิตย์ เหาะไปทำลายดวงอาทิตย์หรือทำลายดวงอาทิตย์ ไม่ได้รับตายังร้อนอยู่เลยดวงอาทิตย์ใช่ไหมอยู่กลางอาทิตย์เฮ้ยไม่ไม่เห็นแล้วไม่ดวงอาทิตย์ไม่เห็นรูปแต่รูปอื่นยังมีอยู่ยังปรากฏอุตุอะไร ความร้อนเอาร้อนดวงอาทิตย์ไม่ร้อนในตัวยังร้อนอยู่เลย มีร้อนเย็นมีอ่อนแข็งมีอะไร มีสภาพที่แข็งก็เป็นดินเป็นอะไรเราก็มาวิจัยกันที่แข็งมันก็เป็นดินไง มันใช้ตัวตนของเราไหมไอ้เนี่ย ตอนนี้มันอวิญญาวิชาแล้วมันคิดมันรู้สึกอะไรก่อนที่จะสลัดหลุดมันตอนจะตายอ่ะจะพ้นจากมันยังไง ไม่ใช่มาอธิบายจะคุ้มเป็นแควด ตบหน้าผัวเลือดกบปากหรือตบฉันทำไมอ่ะ มันเป็นอันอ่ะกันไหนบอกว่าเป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวใช่ตนไม่ใช่ของเรานี่อุปมามาให้ฟังแค่อุปมาไหมเนี่ยคนไม่มีปัญญาก็เอาทวงแหละทำไมต้องมาตบปากกันให้เลือดไหลใช่ไหมท่านตบจริงเลย ปัญญานะ ต้องเห็นความจริงแล้วก็เรามาอธิบายอย่างเงี้ยเนี่ยมันใช่ของเราที่ไหนไม่ใช่ของเราลองยกมือขึ้นที่เราเอาจิตไปไว้ในในเนี้ยเนี่ยมือไม่ใช่ของเราเนี่ยตีมือหัก ในสภาพธรรมที่มันเป็นอยู่อะไรเป็นสมมติมันเป็นยังไง เราไปทำจนกระทั่งสลัดหลุดมันเป็นยังไงนั่นคือความรู้แจ้งในสภาพธรรมสิ่งใดเป็นสมมติสิ่งใดเป็นวิมุตติ ไปให้อวิชชามันล็อกตัวแล้วมาหัวงอกหัวดำหัวโล้นหัวล้าน ว่างทั้งเมือง อวิชชามันล็อกไว้ไม่รู้ก็เป็นเช่นนั้นก็ไปดึงเอาคำของพระเจ้ามาเป็นแค่ตรรกะเพื่อจะแสดงว่าเราเป็นอรหันต์เองจะชื่อว่าอะไรก็ช่างถ้าเองหลุดพ้นนะไม่มีชื่อเองก็ผุดหลุดพ้น เองไม่ต้องเอาอะไรมาอ้างว่าชื่อนั้นชื่อนี้แล้วมันจะหลุดพ้นหรอก คนที่รู้อ่ะอิ่มกินเองอิ่มเองเข้าถึงเอง ต้องมาอะไรหนักหนา เฮ้ยมันเป็นสภาพอย่างนั้นชั่วขณะหนึ่งเป็นจิตเป็นมรรคดวงหนึ่งเป็น เป็นผลดวงหนึ่งก็แสดงว่ามันเวลามันเข้าสายฟ้าแลบ โอ้เราเนี่ยมาอยู่ที่เนี่ยฝนฟ้าตก เราเห็นฟ้าแลบชั่วขณะหนึ่งแวบหนึ่งช้างสะบัดหูแลบลิ้น มันทำลายอะไรขนาดไหน ลงไปที่ไหนก็บรรลัยที่นั่น แล้วฟ้าแลบของเรานี่เราว่ายังไง แล้วใครมันจะไปจับได้ไอ้จิตดวงหนึ่งดวงหนึ่งเนี่ย พุทธเจ้าท่านค้นไปจนเจอเพราะเป็นสัพพัญญู เราต้องอุปมาอุปไมยแล้วต้องเชื่อท่านเพราะว่าเราปฏิบัติแล้วเรามีสภาวะ เรามันสลัดหลุดเราเข้าใจได้ไม่ใช่ว่าโอ้โหเราพุทธะเห็นยังไงเราก็เห็นอย่างเราไม่ใช่พุทธะ แต่เราอุปมาอุปไมยแล้วเรามีสภาวะอย่างใดอย่างหนึ่งเหมือนองค์ที่เดินไปเราเห็นเม็ดฝนหล่นมาหนึ่งวินาทีเม็ดฝนหล่นเท่าไหร่นับไหวไหม นับได้ไหมคนที่นั่งเห็นกระปะ จากสุวิญญาณดับดับเหมือน ไอเป็นเม็ดเม็ดเม็ดขาวๆหรือเห็นประกายไฟที่มันดับนับได้ไหม แล้วเขาก็มา มานั่นว่าโอ้ย จะเก่งคิดว่าเห็นนั่นแหละคือ นั่นแหละคือจิตดับทีละดวงละดวง ใช่ที่ไหนแล้วมันเป็นสีแล้วมันเป็นดวงแล้วแค่มันไม่บอกอาการของมันว่าอะไร แต่ ไอตัวรู้แล้วก็อ่านได้ว่ามันเป็นสีแล้วมันเป็นเป็นเป็นประจุไฟฟ้าแล้ว นั่นมันเลยเจ็ดดวงแล้วมันเป็นเรื่องแล้ว เราไม่ใช่แสดงว่าเนี่ย ท่านเคยเห็นหรือยังว่ามันเป็น มันเป็นกลปะท่านสัมผัสได้ยังการการดับเนี่ยนั่นแหละคือจิตเกิดดับทีละดวงอันนั้นมันแสดงการเกิดดับขนาดยิบขนาดนั้นก็รูปดับหนึ่งขณะเนี่ย น้ำดับสิบเจ็ดขณะ มันไม่ยิ่งยิบกว่านี้อีกหรือ ท่านท่านท่านเรียนกันท่านรู้กันน่ะมันหลงในรู้ว่ารู้รู้ว่าเราหลง ถ้ารู้ว่าหลงก็ดับก็วางมันเบื่อที่ตัวเองรู้ เพราะว่าเราก็อ่านมาฟังมาแล้วพอเบื่อเนี่ยก่อนที่นั่นน่ะมันเบื่อตัวเองที่มันหาเหตุหาผลแล้วมันไม่จบมันรู้ตัวเองว่าไม่จบ มันก็เลยบวชเนี่ยเพื่อจะพระพุทธเจ้าจบยังไงเราต้องจบให้ได้ พอมันจบจริงจบเป็นไงเอ้ามันคนละทางกับไอ้ที่รู้เลยอ่ะรู้มันฟุ้งมันหลงไป แล้วมันก็อธิบายเอ้ยโหมันก็เออจบแล้วใช่แล้วอย่างเงี้ยนี่มันอธิบายมาอย่างอย่างอย่างสมมติว่าเออเรายกตัวอย่างอะ ทำไมพระโมคคัลลาไอ้ไม่ใช่พระ เอ่ออะไรองคุลิมานฆ่าคนเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบำเพ็ญมายังไง จะฆ่าแม้แต่แม่แม้พระพุทธเจ้าก็จะฆ่า แต่ทำไมเป็นอรหันต์ได้นางปัจจาราก็เบอร์มาเลยนั่นแสดงว่าทำอ่ะ สำหรับคนที่จะหลุดพ้นน่ะมันไม่เอาแล้วการบำเพ็ญก็ไม่เอา อะไรมันก็ไม่เอาแล้วความรู้ขนาดไหนมันก็ไม่เอามันก็ดับอย่างเดียวแล้วจะฝันมันยังฝันไม่ได้จะฝันมาเป็นรูปก็ฝันไม่ได้ ขึ้นมาก็ดับรู้ว่าดับคิดก็ดับอะไรก็ดับไปหมดแล้วเราไปไล่ดับมันเปล่าเปล่า มันเจอเกิดจากความเข้าใจของปัญญาที่เห็นแล้วเกิดความเบื่อหน่ายเห็นความเป็นจริงก็ไม่ใช่ตัวใช่ตนจึงเกิดความเบื่อหน่ายเลยสลัดหลุดดับสนิทเพราะจางไปปล่อยละวาง ทำให้มีที่อาศัย เนี่ยสลัดหลุดเนี่ย นี่คือ ใน ธรรมจักรวัตถุที่อธิบายคำว่านิโรธมันมีอาการอย่างไรทำไมอาการมันเป็นอย่างนี้แล้วก็มาดูว่าอาการอะไรที่มันเริ่มหนีเริ่มบ่ายหน้าหนีเริ่มเริ่มดับไอ้สิ่งเนี้ยไม่สนใจมันก็ดับไปวางไปอารมณ์ก็ขาดลงสันตติขาดอะไรที่พูดนะนั่นมันที่จะดีไอ้นี่มันเข้าใจมันจะมาพูดไหมสันตติขาดอะไรครับนะไปเองไปเนี่ยนั่งอยู่ก็ไป แล้วพอมาฟังเขาบอกเออสันตติขาดอ๋อสันตติขาดเหรอ รู้อารมณ์มันขาดนี่นะความรู้สึกเรามันขาดความรู้เรามันหายไปหายไป อ๋อมันคืออันนี้เนี่ยต้องเรียนไหม เพียงรู้พื้นฐานว่า เห็นความแล้วเบื่อหน่าย เบื่อหน่ายในสิ่งที่มีที่เป็นซึ่งในความยึดมั่นถือมั่นตัวเองสภาวะธรรมก็เกิดแล้วเวลามันเกิดมาอะไรมันเอาทั้งไอ้ความจะปรุงแต่งก็ออกความทรงจำก็ออก ไอ้ความรู้สึกก็ออกอะไรก็ออกถ้าไปปรุงอยู่งั้นหยาบมันจะปล่อยไหมล่ะ มันก็ติดอยู่ความปรุงแต่งมันก็ติดอยู่อันนั้น มันไปไม่ได้ ปรุงไปปรุงมาพอไปอยู่ตัวสุดท้ายว่างอยู่ ดับไม่ได้หรอกพอพออยู่อยู่อยู่ไปง่วงจะหลับ ทุกคนเราจะมีอาการเหมือนจะหลับอะวูบหาย
ค่ะ
อยู่ดีๆก็วูบหายอ่ะตักก็วันก่อนก็ถาม
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
อยู่ดีๆมันทำไมง่วงอ่ะทำไมจะหายไปอ่ะ ทำไมอยู่ดีง่วงอ่ะงืบเฮ้ยหายไปไหนหายไปหมดเลยเหมือนเราง่วงอ่ะเอาง่วงแล้วคนที่จับโทรศัพท์ทำไมโทรศัพท์ไม่ร่วงยายขี่รถข้ามถนนทำไมข้ามไป ตราบใดที่มันยังไม่บริสุทธิ์มันก็ทำย้ำ เราก็บอกทางอาถูกแล้วกำหนดถูกแล้วรูปนามเมื่อเบื่อหน่ายก็คลายความกำหนัดระยะเวลาที่หายไปนี่คือตัวตนไม่ปรากฏแล้ว แล้วมันแล้วมันทำอสัญญีพรหมให้เกิดไงมันเอากำลังสมาธิมาไงถึงได้เป็นขับรถอยู่เนี่ยมีกำลังสมาธิมาทำเป็นอสัญญีพรหมมาเป็นอากินจาเหรอหรือ หรือจิตเกิดดับไปกี่ดวงชั่วขณะข้ามถนนไปแค่ข้ามถนนไปไม่กี่วินาทีนั้นจิตเกิดดับไปกี่ดวงกลปะเกิดดับไปเท่าไหร่ หรือรูปมันดับไปเท่าไหร่นามดับเท่าไหร่ เราก็ไม่เห็นจำเป็นต้องรู้เลยก็คือมันไม่เอาแล้วทั้งรูปทั้งนามสลัดหลุดทั้งรูปทั้งนามเราจะมาสนใจแล้วกับการดับพวกนี้ มันก็ดับไปทั้งหมด อันนี้เขาก็ทำเรื่อยๆมันก็จะเป็นมรรคเป็นผลขึ้นมา อืม